เปิดอายุ เอ้ ชุติมา หลังอดีตแฟนหนุ่มรุ่นลูกแฉไม่จ่ายค่างวดบ้านค่ารถ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นักข่าวชื่อดังอย่างปอเปี๊ยะกาลเวลาได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าเกิดไรขึ้น ดาราหนุ่ม ซึ่งภายหลังก็ได้มีการเปิดเผยว่านักแสดงคนดังกล่าวคือ ฟรองก์ สุภกิจ อดีตแฟนหนุ่มรุ่นลูกของนักแสดงรุ่นใหญ่ เอ้ ชุติมานายนา ที่ได้เลิกรากันไปแบบจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ โดยทางด้านฟรองก์ สุภกิจได้เดินทางร้องขอความช่วยเหลือเพจสายไหมต้องรอด โดยอ้างว่าหลังจากเลิกรากับนักแสดงรุ่นใหญ่ ตนได้ย้ายออกมาจากบ้าน และฝ่ายหญิงได้ขอรถยนต์หรูและบ้านซึ่งเป็นชื่อฝ่ายชายไว้และรับปากว่าจะทำเรื่องเปลี่ยนชื่อสัญญาให้เอ เร็วที่สุดต่อมาพบว่าทั้งบ้านและรถยนต์หรูที่นักแสดงรุ่นใหญ่ขอเอาไว้ ค้างผ่อนค่างวดกว่า 5 เดือน จนทำให้บ้านถูกธนาคารยึดทำให้เสียเครดิต ส่วนรถยนต์ทางไฟแนนซ์ได้เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับตน เนื่องจากฝ่ายหญิงไม่ยอมผ่อนต่อและนำรถไปหลบซ้อนไม่ยอมส่งมอบรถคืน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุนักแสดงดังอย่าง เอ้ ชุติมา หลังอดีตแฟนหนุ่มรุ่นลูก แฉไม่จ่ายค่างวดบ้านค่ารถ ซึ่ง เอ้ ชุติมา เกิดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2510 ปัจจุบันอายุ 55 ปี